โดยเฉพาะชุดผมเนียนพี่สีเขียวแบบนี้
เออคงอย่าไปซ่อนในป่านะ
ชุดผมเนียนสุดแล้ว
เฮ้ยชุดผมสีเขียว
ซ่อนในป่านะ
เฮ้ยชุดผม
ถ้ามึง
ชุด
เนียนสุด
ไม่ซ่อน
ผมเขียวนะ
แล้ว
ป่ามึงซ่อนไหนอ่ะมันไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากป่าแล้วเนี่ย
เฮียเราจะเจองูจงอางอีกแล้วอาจารย์แบบนี้อีกแล้ว
เออว่ะ ตรงไหนดีพี่
จริงจริง
กูจงอางอีกแล้วเหรอ
งูอีกแล้วงูจงอาง
อืม
มันมึงรู้ไหมกูเล่น PUBG Solo แม่งกูจะเป็นโรคหัวใจวายแม่งไอ้เหี้ยสะดุ้งโดนยิงทีวันนี้
โอ้ตกใจวะ
เอา
เออตกใจเหี้ย
แล้วสรุปลงไหนพี่
ลง
ลงไหน
เออ
ซอฟ
อ่ะลง
ลงไหน
เราลงซอฟๆกันดีกว่าบูทแคม
บูทแคมป์ไหมซบซองไป
บูท
เฮ้ยอยากลงตรงเนี้ยอยากลงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เอา เอ้าเดี๋ยวเราลงกันเหรอ
ได้ครับได้
ตรงไหน
ถึงพี่ถึงถ้าไม่ถึงหารถขับเอา
กูอยากไปลงตรงหินน่ะน้องเห็นปะหินซ้ายมืออะ
ได้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไปได้ปะ
ที่ไหนวะ
ไปได้พี่ไปได้ไปได้
ที่ไหนอะ
ในหินวะ
ไปได้เหรอ
ไปได้
ในหินวะ
เชี่ยไปได้เหรอ
พี่มาพี่
ซ้ายบนน่ะน้อง
กรอบอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง
ซ้ายบนซ้ายบนสุดเลย
หินไหนวะ
เนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยอินเนี่ย
โอเคพี่ไปคนเดียวพี่ไปคนเดียวนะ
ฮะ
<laughs>
ไปได้เหรอ
อืม
นี่เห็นไหมบอกแล้วถึงเนี่ยถึงพอดีด้วย
ถึง
นี่ไงถึงนะ
ถึงอะไรอะ ทัดออกอะ
โอ้โหข้างหลังอะ
พากูไปไหนอะ
เอาก็ใครมาร์กเหลืองอ่ะก็ตรงนั้นแหละ
ไม่ไง
โอ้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 เป็น
โอ
ก็ลงเนี่ยกูล้งเนี่ย
บ้า ขอ
โอ้
กูลงเนี่ย
โอ้งั้น
เลี้ยวก่อนละ
ว่า
กูลงเนี่ย
กันน้องชายขอเลี้ยวโอ้
เราลงโกดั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 ง
หลังกูก็มีด้วยเย็ดเข้เอาไงดีวะเนี่ยชีวิต
โกดังเขียวโกดังเขียวมีคนโกดังเขียวมีคน
โกดังเอามีเหรอ
ไปครับไซโค้งลงตรงนี้แล้วกันครับ
โกดังเขียวมีคน
ลงเลยครับตรงนี้ครับ
หาปืนหาปืน
ไม่มีปืนนะครับช่วยด้วยครับ
เฮีย
เอากางเกง
มี
ทำไม
รัดคอมาน้อง
สไนครับมีสไน
บอกแล้วไหมอ่ะ
กระเป๋าสามครับกระเป๋าสามเกาะสามไอ้ใครเอาไปแล้ว
เออ
ไม่เฮ้ยกระเป๋าสามอีกอันนึง
เออ
อ่าฮะ
เออ
เฮ้ยลูกซองลูกซองลูกซอง
ไม่ต้องอ้อด้วยป่ะพี่วะ
เอ๊
อยากได้กอเฮ้ยผมได้เอเคแล้ว
ผมได้ระเบิดขวดแล้วได้ระเบิดขวด
ระเบิดระเบิดแตก
อ่ะ
เยี่ยมสอง
ระเบิดแล้วนะเมื่อกี้
ระเบิดแตก
เติม ได้แหละ
มันไม่มีปืนกลให้กู
ใครมีกระสุนเจ็ดบ้าง
มันไม่มีปืนกลให้กูไอ้เหี้ย
มี ACE ด้านบนมี ACE ด้านบน
สวยครับสวยสวย
เฮ้ย
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยขวามือพี่เ
ยิง
ใครยิงใครยิง
จอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ยิง
ไหนน้องไหนน้อง
อยู่นี่นี่มาฟ้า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 
มันยิงใส่วะ
มาฟ้ามาฟ้า
ตรงนั้นเลยเหรอ
อยู่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์
ระเบิด
เดี๋ยวผมปาไป
เฮ้ยมันเปิดประตูน้องข้างหน้าไอ้สัตว์ข้างหน้าไอ้น้องระเบิดกูไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยเป็นรีไฟ
ไปตัว
โอ้
โอ้ยพี่อา
สวย
ร์ม พี่อาร์ม
คือมันเปิดประตูแล้วกูปาระเบิดไปพอดี
โอ้ยกูตายกับระเบิดพี่อาร์มโอ้
มอนมอนมอนมันขึ้นว่ายิงกันเองอ่ะ
โอ้โห โอ
โอ้ยพี่
มันขึ้นว่า
้
อาร์มโอ้
มันขึ้นว่าพี่อาร์ม
โอ้
โอ้พี่อาร์มระเบิดใส่
พี่อาร์มยิงกู
โอ้
กูปาไปก่อนมึงวิ่งไปอีกนะเอาจริง
โอ้ย
พี่อาร์มเป็นคน friendly มากเลยนะเนี่ยโอ้โห
พี่อาร์ม
friendly มาก
เออ friendly พา
friendly ทุกคนเลย
เหมือน
อันแล้วโอ้โหน้ำเมตอะไร
ศูนย์
เออ
ไม่คือมันเปิดประตูปุ๊บกูระเบิดใส่ตีนมันอ่ะกูปาระเบิดใส่ตีนมันอ่ะเมื่อกี้
อืมแล้วก็โดนเพื่อนไปด้วยโอเคเยี่ยม
โอ้เครียดเลยเมื่อกี้เครียดเลยเครียดเลยเจอมุกนี้เครียดเลยพี่
เยี่ยมเลย
เจอมุกนี้เครียด
ไม่รอด
เพราะมันเหมือนเรื่องวันนั้นเลยใช่ไหมมอตาแรก
รอดรอด
คุ้นๆเลยเปิดหัวดูทรง3 ชั่วโมงกว่าได้ลงไลฟ์อะ ทรงอย่างเงี้ย3 ชั่วโมงบวกบวกอะครั้งก่อนเล่นกับพี่เฮงตั้ง5 ชั่วโมงกว่าจะได้แชมป์
5 ชั่วโมง5
โอ้โห
เออ
ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงพี่5
นี่คืออะไร
ตั้ง
ชั่วโมงครึ่งด้วย
แต่สี่ทุ่มหนึ่งถึง
โอ้ยมึงจะเอาแชมป์จริงเหรอน้องมึงไม่อยากนอนกันเหรอ
เอา เอาพี่นั่นแหละคือเงื่อนไขพี่
แชมป์รอบนึงเออ
ได้แชมป์เท่ากับจะนอนตอนไหนก็ได้ไง
ใครยังไม่จบ
เออ ดูทรงๆแล้วแชมป์จะ
แต่เห็นดูทรงละเปิดมา3 ชั่วโมงต่ำแน่เลย
ดูยาวแค่ไหนครับ น่า น่าจะ ประมาณตีสองตีสามครับ
ระเบิดตีนเลยไหมล่ะ
ไปตรงนี้แหละ
เพื่อน
เห็นไหมมาปุ๊บแม่งเก็บสองเก็บสามเลยเมื่อกี้โหดจัด
ตรงนี้เลยนะ stadium พี่อาร์มเก็บสามเลยเมื่อกี้ระเบิดลูกเดียวพี่เก็บสามคน
เก็บเพื่อน
เฮ้ย
เก็บสามอ่ะไอ้เหี้ย
เอ อ
ตามพี่เฮงแล้วกันนะ
แล้วกูโดนใครยิงเนี่ย
ลง stadium ไปเลยก็ได้พี่คนน่าจะเยอะดิ เล่นน้อยคอยนาน
ทุกคนน่าจะเยอะดี
นี่ คนน่าจะเยอะดีเตรียมโดดใหม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวไม่ก็ลงตรงนี้ไหม เรแอนเรแอน
เออพูดถึงระเบิดนี้เหมือนอะไรนะพีบีเวลาโดนระเบิด ไอ้ระเบิดน้อยหน่าเนี่ยมันได้ยินเหมือนเสียงมันแฟบแฟบอะเคย
ก็
อะไรแฟบๆวะ
เล่นปะ เสียงมันดังแฟบแฟบอะ
ไม่รู้อะ
โอ้ทีไม่เคยเล่นเหรอ
เพียงบอกไปดิพอดีไม่แก่
นานแล้วเปล่า
พอดีไม่แก่จับ
<laughs> พอดีไม่แก่ครับอืมพอดีไม่แก่อะครับอืมไม่รู้จักนะแต่ไม่เคยไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนใครครับ
เฮงเฮงนี้เท่าไหร่นะเฮงเท่าไหร่นะ
<laughs> ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก ใครจะบอกอายุกัน
พี่อาร์มก็32
ทำไมเสียงน้องมอสมันเป็นก้องๆกันเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ผมออกจากไมค์เมื่อกี้ไปเก็บของในตู้เย็น
ฮะ หมอเล่นในห้องน้ำเปล่า
อ๋อ
ไม่ต้องบอกอายุด้วยล่ะ20ต้นๆอยู่เลย
อืม พี่อาร์มก็
แค่นั้นเอง
32
ใช่
ตลกตลก
โอ้โห
30 กูยังไม่ถึง30เลย
โอ้พี่อีก2 ปีพี่ก็ 30แล้วพี่ยอมรับความจริงได้แล้ว
โอ้โหพี่ พี่เห็นอะไรด้านหน้า พี่เห็นอะไรด้านหน้าบ้างพี่
ถึงเนี่ยโอ
เอาเราไปเออ
้ทำไมเขาโดดถึงอะ
กูโดดตรงนี้ดีกว่า
เราไป
เฮ้ยทุกคน
ลงตรง
เลี้ยว
แยกย้าย
นู้นดีกว่าปะ
เลี้ยวเลี้ยวดีกว่าเลี้ยวดีกว่า
แยกย้ายแยกย้าย mark เหลือง mark เหลือง
มึงจะแย่อีกแล้ว <laughs> มึงจำเหมือนในวันนั้นไม่ได้
แยกย้ายแยกย้าย mark เหลือง mark เหลือง
ไป
มึงจำเหมือนวันนั้นไม่ได้
วันไหนอะ
เฮ้ยแต่เราแยกกันเราได้แชมป์นะเว้ย2-2เราได้แชมป์นะเว้ย
ลง ลงแยกขี้
ครับ
ตานั้นอะ
ไอ้นั้น
มันไม่ได้วะ
ไอ้นั้นมันตานั้นไง แต่มึงจำไม่ได้ตอนที่มึงแยกตีแล้วมึงโดนอุ้มเข้ารถอะตอนที่มึงยิงโดนล้มอะ
รอบนี้ อ๋อ
โอ้โอ้โอ้มึงเข้ารถเลยเหรอ
พี่รู้ไหมเขา
<laughs> มันโดนอุ้มเข้ารถอะไอ้มอส
ผมโดนสี่คนลุมยิงอ่ะผมยิงมันน็อกได้คนหนึ่งอ่ะแล้วหลังจากนั้นพอมันชุบเพื่อนเสร็จไอ้คนที่ผมยิงน็อกอ่ะมันอุ้มผมขึ้นรถแล้วพาผมไปเลย
เออ เออ เอออ่า
โดนลักพาตัว
พาไปไหน
พาไปฆ่าที่อื่น
<laughs>
แบบอุ้มขึ้นรถเลยอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย ข้าไปเชือดที่อื่นด้วยนะ ทำไมมึงไม่เชือดตรงนั้นเลยล่ะ
อยากจะแบบทรมานอ่ะคือนินก็อยู่ใกล้ๆแหละแต่ออกมาไม่ทัน
เออ อืมทรมานแบบไหนกัน
พาไปเชือดที่อื่น น่ากลัวมาก
น่ากลัวขนาดนั้นเชียว
สอง
ขนาดนั้นเลยพี่ขนาดนั้น
โดนลักพาตัวโคตรอนาจใจอะ
บ้านหลังนี้เกิดเป็นบ้านอีกนะ ปืนไม่มีเลย
ครับ ชื่นใจมาก เราไปทันลมตรงนั้นดีไหมเนี่ย
โอ้ยคูณสี่
ไอ้คุณสามว่าเฮ้ย ยีนักพักกันจบ ทำไมมันอับปีจังเลยของ
ของไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยอะ
โอโน
จริงจริง
จริง ไปไหนดีครับอยากจะบู๊หรือจะหาของครับ
ถ้าอยากจะบู๊ก็แค่เข้าเมืองครับ
หาของ
เมืองไหนครับ
เมืองที่เห็นคนลงเยอะๆอะพี่
หาของไปแจกคน
คือเราอย่าฟาร์มให้อิ่มเยอะ
นั่นน่ะ
พอเราฟาร์มอิ่มเยอะเราก็ตายไว้
เออก็จริง
สเตเดียมไง
สเตเดียม
โอ้โห
โอ้ยนั้นอิ่มเลยอะ ได้เล่น2 วิ
หลายคนเยอะ
ฟาร์มตั้งนานได้เล่น2 วิ ครับว่า
ไหนครับ
เฮ้ย
หารถก่อนไหม
ได้ครับ
ใครเจอสไนบ้างครับ
มีแต่ไม่ให้เล่นเอง
ก็แค่ยิงนินให้ล้มมาพี่แล้วก็หยิบออกมา
โอ้โห
โอเคตามนะ
อ๋อเออก็ง่ายดีว่ะ
อืม มันก็เป็นอะไรง่ายๆเดียว
ได้เลย
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
รถอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถอยู่นี่รถอยู่นี่
ใจเย็น
ฮะ
รถอยู่นี่
ใจเย็นพี่จริงโอเคโอเค จริงเดียวเลย
เฮ้ย
เออ
เปิดลั่นเปิดลั่น
หมอเลยรู้สึกว่าจะมีคนจะอยากรีบมาก
อุ้ย
สักพักลั่นเข้าหัวใครสักคนก็ตามนั้นแหละพี่เอ้ย
อยากไปรีไฟมากตอนนี้
เออ <laughs> นั่นแหละ
ปอกแปกปอกแปกเดี๋ยวล้มกูว่า
เดี๋ยวสักพักมันมีลูกกระสุนจากบุคคลที่สามมา
อาจารย์ฝาก
นะอาซานอะไรเมื่อกี้
ฝากหยิบรถด้วย ขอรูทของ
ฮะหยิบรถ
หยิบ
ขับหรือเปล่า
ไอ้รถ
หยิบรถเลยเหรอ
เออ
โอ้นินเขามีพลังวิเศษพี่ไม่รู้เหรอ
หยิบยังไงวะเนี่ย เออโอ้โหพลังวิเศษแบบใดวะน้อง
เออโอ้แล้วรถเสยแม่ง
มีพลัง
พี่ไป โดดโมง
ขับรถใส่กูเด็กเหี้ยจัด
<laughs> แม่งพี่เอาโมงเข้าหา
เออ
โคตรเด็ก
เฮ้ย
รถผม
เหี้ย
อาจารย์ S12K
คืออะไรวะนะ
เออทำไมมันแหลกจังอะ
มาเอา S12K ด้วย
เมื่อกี้ผมกระตุก
รถมึงโหลดผีเหรอน้อง
เมื่อกี้ผมกระตุก
เฮ้ยเจอคลิป
ไอ้มอต้า
โอ้
มีมอต้าด้วยเหรอ
อืม
อยู่ไหนอะ
มอต้านี่ติดสโคปได้ปะ
ติดได้พี่
โอ้โห
ติดได้เหรอ
ติดในหัวนะแต่ว่าคำนวณเอาเอง
อ๋อ
ง่ายเนาะ
ง่ายพี่
นี่ไง
โอ้ยทำไมวะเมื่อกี้
ถ้ารู้เป้าหมายง่ายหมดแหละ
อ๋อ เอ๊ะ
ไหนเอามาเดี๋ยวขอยิงเลยแล้วกันมา มอต้า
เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย ในบ้านเนี่ย
เอาสูตรเขียวอ่ะ
มักส้มมักเอ้ยไม่ใช่มักส้มมักฟ้า
ทิ้งไว้
เอาถังน้ำมันมาด้วย เผื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ลูกระเบิด2ลูก มาเอาเลย
เมาเร็วจัง
มอต้า
ชนถังน้ำมันจะระเบิดไหม
ไม่ระเบิดหรอก
ไปถึงชนปั๊มอะ
ไม่หรอก
ชนปั๊มอะระเบิดอยู่แล้วถามในเรื่องที่รู้อยู่แล้วนี่อาจารย์
เดี๋ยวลอง test ดูก่อน
ก็ลองดูก็ได้อยากลองก็ลอง
ไอ้คิดต้องเทสด้วยนะ
ไม่ห้ามกัน
เฮ้ย
บึ้ม
โอเค <laughs> ยิงรู้เรื่อง
อืม
ไม่เสียงเลย
นี่ไง
กูเกือบตายสภาพ
นี่ละ เกือบโดนดิ
เอาล่ะเราจะยิงไปลงเมืองเรเนาะประมาณนี้ ไก่เกิดมั้วะ1
โอเค
2 3 1 2 3 4 5โอ้ยคิดเกิน700 เมตรเกินไปไกลเลย
กี่เมตรอะ เมืองเลเหรอ
เฮ้ยกระสุนเจ็ดไปไหนหมด
ตรงไหนใกล้ๆมั่งอะ
ซีโฟ
สเตเดียมก็ไกล
หนึ่งสอง
ไกลเกินเหรอ
สามสี่ ห้า
ไหนมันดูใช้ยังไงวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไกลไปไกลไป
ใครมีกระสุนเจ็ดบ้างครับ
ถึงเป้าเมืองเลแต่ มอสเมืองเลถึงเป้าแต่มันถึงแค่ตรงเนี้ย
สวัสดียามเช้าครับท่านชายสวัสดีครับวันนี้น้องนพรัตน์ด้วย
มัน ได้แค่ถึงแค่หน้าเมืองอ่ะเนี่ยมันได้แค่ถึงแถวๆเนี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นน่ะเออ
มันไม่พอใครจะออกมาซัน มันไม่มีใครออกมา
เอ้ยมึง เผื่อดวงดีไง
อันนี้ฝากไว้ก่อน4 นัด4 นัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเล่
อืมฮึ
โอลีจริง
นที่อื่นเอาไปเล่นที่อื่น เก็บไปเล่นที่อื่น
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
มอต้าไปเล่นที่อื่น
ใครมีกระสุนอันนี้บ้างอะกระสุนทองอะเอ๊ะ
กระสุนทอง
ตุน
RPG ว่ะ
ก็ลองเล่นดูพี่ RPG
ใช้อยู่อะดิ
ลอง test กับรถไหม
ฮะทำไมต้องเทกับรถอ่ะ
เออ ว่ะ
นี่นั่นจับไม่มีเลยเหรอวะแถวนี้
ไปครับ let's go
เปลี่ยนเกมเหมือได้ครับน้องหลามเปลี่ยนเกมนะฮะ <chuckles>
โอ้ยสู จะเร่งเครื่องทำไมเนี่ยฮะ
<laughs>
ชอบเร่งเครื่องเหรอเราอะ
ไปแล้วไปแล้วครับ อ๋อต่ออะไรกูนั่งข้างหน้า
รู้ใช่ไหมว่าเร่งเครื่องเปลืองน้ำมัน
ไม่รู้ ไปไหนดี
ข้ามสะพาน เข้าวงเลยน้องเข้าวงเลย
เออน่าจะไปไหนดี
ไปตาม mark อะ mark มึง
โอเคโอเค
เจอ airdrop แวะทุกกรณีนะ
โอ้ยเราแวะทุกกรณีด้วยมีคนก็แวะเหรอ
อ่า อ่า
แวะ
น้ำตื้นไหม
ตื่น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 
อ๋อกูว่าจมว่ะน้อง
เอ๊ะทำไมกูเหมือนไม่ตื้นวะทำไม
ตื่นตื่นตื่น
กูว่ามันจมว่ะน้องมึงไปข้ามสะพานข้างๆน่ะเห็นปะ
หยอกหยอกหยอกมีสะพานมีสะพาน
เออใช่
ไอ้นี่ก็บ้าจริงอารมณ์จริงด้วย
ไอ้เหี้ยเต้ กูเกือบเชื่อคนแล้วเมื่อกี้
โอ้ยเฮียดูจากน้ำก็ลึกแล้วเพื่อน
สะพานไม่ง ยัง จมน้ำอีก
กูแวะมาเสเตเดียมไปด้วยเนี่ย
ใจเย็นเด้อจะแวะอย่างเดียวเลย
ต้องอ้อมใช่ไหมตอนนั้นมีน้ำ
ใช่
ทำไมมันมีมอต้าให้เก็บวะ
ใช่
เอาไปเล่นไงพี่ ขำๆ เนี่ยถ้ามีไอ้กุญแจก็มาเปิดตรงนี้ได้นะ
มีกุญแจเลยดิ
นั่นมันเครื่องบิน
อันมันเป็นที่เก็บหลังรถเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
กดแท็บป่ะพี่เวลากดแท็บเห็นมอต้า
มีคนไหมแป๊บนึงขอขับเวียนดูก่อนเหมือนมีคน
เช็คก่อน
ไม่มีแหละ
วะนะลงมาเช็คเลย
น่าจะไม่มีผมไม่เห็นรถจอด
บางทีไม่มีรถจอดมันก็มีคนอยู่ได้เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อืมอืม
อุ้ยกระเป๋าสาม มึงนี่ดีว่ะ
จอดรถแป๊บหาที่จอดรถ
สโมกสองอัน พอแล้ว
เออ
หยิบอะไรเยอะแยะ
<laughs> เกือบชนแล้วพี่อาร์มพี่ตกใจหมด
เกือบโดนแล้วกู
เกือบชนพี่อาร์มแล้วเมื่อกี้
มีกิฟตรงด้วย
อุ้ย scope สี่สวยครับ
เฮ้ย M24 ได้แล้ว
เนี่ยพี่กระสุนเหลือง
คูณสี่ มีเก็บเสียง AR ด้วย
อยากได้อ่ะ อ๋อมีแล้วมีแล้วเจอละ
ขอได้ไหมเก็บเสียง AR
เอาเลยเอาเลยกูเจอแล้วของกู
มีคูณหกด้วยตรงนี้
เฮ้ยอยากได้
คูณสี่ตรงนี้ก็มี
อุ้ย
SKS
รวยเลยทีนี้
ทำไมวงมันบีบ อ๋อ
อีกแล้วอ่ะ
น่าคงบีบนะอีกแล้วไอ้เหี้ยวงหนีกูทุกรอบเลย
อีก 50 50วิ
เฮ้ย UMP เอาไงดีวะ
SKS SKS มันต้องแต่งเยอะอยู่ขี้เกียจแต่งจังเลย
มอสมึงว่ากูควรเล่น
OMP คืออะไรวะ
UMP ได้ไหม
อะ
ไอ้ UMP อะไอ้ MP5 ผิด UMP อะ
ทำไมจะเล่นอ่ะ
ไม่กูมีเก็บเสียง AR จะเล่นไหม
กูมีอยู่แล้วไงเก็บเสียง
เอาไงดีวะ
อาจารย์จะเล่น UMP อ่ะ
เล่น AR ก็ได้
จะเล่น MP5 อ่ะ
ไม่เล่น AR ก็ได้ ไม่เล่น AR ก็ได้ไม่เป็นไร ขี้เกียจไปหาของแต่ง MP5 อะ
เฮ้ยในเมืองยิงกันวะ
ให้เขายิงไปพี่
โอเค
ไหนวะ <coughs>
เสียงในเมืองอะแถวแถวนั้นอะ ตรงมากเลยอะ
เมืองเทสแท็กอะพี่
ใช่ ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆชัดเจน
เฮ้ย
ตึก
เห็น
ทิศ
โอ้ระยะนี้มันกี่
ครับ
โอ้เห็นแล้วโคตรไกลเลยไกล
เมตรวะเนี่ย
อุ้ยกี่เมตรเนี่ย
เกิน
กี่เมตรกี่เมตร
หนึ่งสองประมาณ400
กูจะยิงโดนไหม
500อะพี่
โอเคมอต้าลงได้
แม่งยิงไม่โดนหรอกเหี้ย
ตรงมา
สักสี่
ไกลเกิน
ตรงมาร์กเหลือง
สัก 450แบบว่าอุ้ยใครยังมาบังกระสุนเนี่ย ผมแมวรถนะ
เฮ้ยวงมาวงมาวงมา
เอาเฮ้ย มาแล้วเหรอวะเดี๋ยว
มอสแมวรถมาหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงวางมอต้า
เอามามาต้า
กะยิงให้หมดเลย
โอเค
ประมาณเท่าไหร่นะ
ตรงมาร์กเหลือง
ห้าร้อยห้าร้อย
1 2 3 4 5 6โอ้ยเหี้ยไกลจังอ่ะ
500
หกเหรอ
ไกลจังอ่ะ700ยังไม่รู้ถึงเลยไหมเนี่ยอาจารย์ ไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ยไกลไปไกลไป
ใช่เหรอ ผมนับใหม่ดิ หนึ่งสองสาม ประมาณห้าเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ไกลไกลไกลไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงกูยังเห็นระยะกระสุนอยู่เลย ไม่ได้ไปทิ้งมอต้าไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่ เหี้ยลืมปืนลืมปืน
ฮะฮะ
อ๋อ
ใช้มอต้าลืมปืน
อ่าลืมปืนก็มา
พี่เองมากเลยไปไหนดิ
ต้องไปที่ตรงกลางแถวบนเขา
งั้น งั้นไปตามมาร์กเหลืองนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นั่นแหละตรงกลาง
ขับได้แล้ว
อันนั้นมันเขาเหรอวะเขาไม่อย่างนี้เหรอแถวเนี้ยแถวนี้ปะเขาอะ
วงเลยไป นะ เออทางนั้นก็ได้นะแต่ว่า จะเสี่ยงหน่อยโดนรอบ
เราตรงกลางนี่มันจะไม่โดนไอ้หน้าหลังอีกอะ
โดนเดพี่ ตรงไหนก็เสี่ยงเหมือนกัน
งั้นตรงไหนเลือกมา
เอาตรงบนเขา
มันเขามาร์กไหนมาร์กสามเหรอไอ้มาร์กสี่เหรอ
มักหนึ่ง
มาร์กไหนวะ
มักหนึ่ง
มาร์กหนึ่งโอเค ใครขับรถมาข้างๆใครอยู่นั่นไง เฮ้ย
โว้ยโอ้โหโดนยิง หัวเดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
โคตรเจ็บเลยพี่
เอาไงเพื่อนดี
เดี๋ยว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 หาที่ หลบหน่อย
smoke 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 ด่วนๆเลย
เดี๋ยว
แป๊บนึงไม่มี smoke
มก มกละ
ไม่มี smoke
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขอชีวันไอเลือดเต็มอยู่อะ
ผม smoke ให้อยู่
เร็วเร็วเร็วมาชุบคนหนึ่งมาชุบคน
โอเค
มันอยู่ไหน
อยู่ใน smoke อยู่ใน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เอ้าเฮงไม่ได้ไปแบบนี้
smoke
ผมเจ็บอยู่
อย่างชอบเลยเกม
ทำไมมอสแทนโดนแทนวะ
โดนหัว
เพราะผมนั่งหลังไงพี่
เออ
เต็ม
เฮ้ย
เกี่ยว
เม็ดเต็มหน่วยเลยพี่
ว่าเราต้องเติมยาไปละ
เมื่อกี้พี่ก็โดน เต็มหัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่ มานะ เดี๋ยวมันยิงล้อรถไม่ใช่อะไร เดี๋ยวฮิวเสร็จขึ้นรถเลยนะขับไปเลยควันมันจะหมดอ่ะ
กูขึ้นละ ไม่สนละขึ้นรถละ
ไปเลย
อย่าให้
ไป
ไปพร้อม
เจอนะอย่าให้เจอนะ
มันอยู่ไหนแล้ว มันเข้าเราอ่ะ
ไปไหนละ เราตัดนั้นบนเขา
มาอาจจะดักก็ได้แล้วว่า
เล่นสกอร์สองกับหมวกแตกเลย
ถ้ามันยิงยางยากเลย
เฮียกูงงเลยพี่เฮงล่อหัวใช่ไหมเมื่อกี้แต่ไอ้มอนล้ม
เออ โดนหนัก เม็ดแรกเต็มเลย มันแม่นจังเลยอะ
อุ้ย
ขนาดโอ้ โอ้
เอาออก
โอ้
โอ้ยดีนะต้นไผ่หักได้
โอ้
ผมว่ามีตีน
มีคนไหม
ผมมีอะไรจะบอกปิง1,700
นั่นไงกูว่า
ไป ไปทางเงินไปนี้
โอเค
ในมันยืนเต็มเลย